สวัสดีครับ พุทธคุณพระเครื่องวันนี้จะเชิญชวนทุกท่านมาดูพระกรุกันบ้างนะครับเนาะ อันนี้เป็นพระกรุวัดราชบูรณะนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นครั้งแรกของผมนะครับเนาะที่ได้นำพระกรุ มาให้ทุกท่านได้ชมกันแบบเต็มๆแบบนี้นะครับเนาะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระกรุที่ชื่อว่าพระ พิมพ์โมคคัลลานะสารีบุตรนะครับ ใต้ซุ้ม ร่มโพใหญ่นะครับ แบบนี้นะครับเนาะ ก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ ซึ่ง ก็จะมีความ สมบูรณ์อยู่นะครับ องค์นี้นะครับ ดูจากลักษณะขององค์พระ นะครับ ลักษณะรอบๆแล้วเนี่ยก็ยัง ไม่ได้แตกหักอะไรมากมายนะครับ มีนิดหน่อยนะครับ ตรง นี้นะครับเนาะ ครับ สภาพยังค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะครับ ก็ลักษณะของพระ ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ นั่งขัดสมาธิอยู่นะครับ พระพุทธเจ้านั่งอยู่นะครับ นั่งอยู่ในทรงปาง มารวิชัยนะครับเนาะขัดสมาธิ นะครับ แล้วก็ มีขนาบซ้ายไปด้วย พระอัครสาวกนะครับ เบื้องขวาแล้วก็เบื้องซ้ายนะครับ ซึ่งก็คือพระ โมคคัลลานะแล้วก็สารีบุตรนั่นเองนะครับ พระโมคคัลลานะก็คือองค์นี้นะครับเนาะ แล้วก็พระอันนี้ก็คือพระสารีบุตรนะครับ ที่ทราบว่า องค์นี้เป็นพระโมคคัลลานะก็เนื่องจากว่า พระโมคคัลลานะเนี่ยเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนพระสารีบุตรนะครับ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวานะครับเนาะ เบื้องซ้ายก็คือซ้ายของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ซ้ายมือของพระองค์นะครับนะ อันนี้ก็เป็นขวามือของพระพุทธเจ้านะครับ ก็คือพระสารีบุตรนั่นเองนะครับ ก็ พระโมคคัลลานะก็จะเป็น อัครสาวกที่ได้ชื่อว่ามีฤทธิ์มากนะครับ มีฤทธิ์มากนะครับ ส่วนพระสารีบุตรก็เป็นอัครสาวกที่ เป็นผู้ที่เขาเรียกแหละ มี สามารถ แสดงธรรมได้เหมือนพระพุทธเจ้านะครับเนาะครับเป็นผู้ที่ มีความรู้มากนั่นเองนะครับ ก็เรียกว่าเป็นอัครสาวกนะครับ เบื้องขวาเบื้องซ้ายนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าประทับ นั่งอยู่นะครับ ใต้ซุ้ม ที่เป็น ซุ้มที่เป็นเหมือนกับ สิ่งก่อสร้างอยู่นะครับ อาจจะเป็น เหมือนกับเป็นซุ้มวัดอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเหมือนซุ้มแบบ สิ่งก่อสร้างอาจจะเป็นซุ้มประตูอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็จะยาวไปถึงตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะต่อด้วย ต้นโพนะครับเนาะ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็น ใบโพนะครับขึ้นมานะครับ ซึ่ง ความหมายของ ซุ้มที่เป็นร่มโพหรือว่าปกโพแบบปรกโพแบบนี้นะครับแล้วก็ จะแสดงถึงความ ร่มเย็นนั่นเองนะครับ มีสิ่งปกปักรักษานะครับก็จะเป็นคำที่ ทำให้รู้สึกได้ว่ามี เขาเรียกเป็นคำดีนะครับเนาะเป็นคำที่เป็นคำมงคลนะครับเนาะ คำว่าปกโพปรกโพนะครับเนาะ ครับ ก็นี่คือด้านหลังนะครับเนาะ ลักษณะของพุทธศิลป์ก็เขาบอกว่าลักษณะของพุทธศิลป์ของ พระกรุวัดราชบูรณะเนี่ยก็คือ มี การแกะนะครับโดยน่าจะใช้โลหะนะครับเป็นแม่พิมพ์นะครับเนาะ ก็เลยมีความลึกนะครับ ลักษณะของพระก็จะมีความลึก ความคมชัดนะครับ ก็ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะใช้ เป็นลักษณะเรียบๆนะครับแบบนี้นะครับก็อาจจะใช้ไม้ ในการกดแม่พิมพ์ลงไปนะครับก็เลยมีความเรียบนะครับ ซึ่งกรุวัดราชบูรณะเนี่ยครับก็ แตกกรุเมื่อปี 2500 นะครับประมาณเดือนตุลาคมนะครับเดือนตุลาคมที่ เริ่มต้นจากการ เข้าใจว่าน่าจะมีการ ลักลอบขุดนะครับโดย ผู้ไม่หวังดีนะครับเนาะก็คือ มีโจรไปลักลอบขุดนั่นเองนะครับทีนี้ก็ มีข่าวเล็ดลอดนะครับตำรวจก็ตามไล่จับนะครับแล้วก็จะมี หลังจากนั้นมาก็เจ้าหน้าที่ศิลปากรเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็เข้าไป ปกป้องนะครับแล้วก็ เข้าไปขุดดูด้วยนะครับก็คือเพื่อที่จะไปสำรวจตรวจสอบดูนะครับ ก็ปรากฏว่าพบพระเครื่องอีกแล้วก็ สิ่งมีค่าต่างๆทองคำอะไรต่างๆค่อนข้างมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ถ้าท่านใด อยากจะเห็นว่า สิ่งมีค่าต่างๆนะครับที่ ขุดค้นได้นะครับใน จากพระ วัดราชบูรณะนะครับเนาะ ก็สามารถไปดูได้ที่พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่า มีพระกรุแบบนี้นะครับแสดงอยู่นะครับในพิพิธภัณฑ์นั้นนะครับแล้วก็มีเครื่องสูงอีกมากมายนะครับทั้ง ชฎาอะไรต่างๆนะครับเนาะพระขันเป็นต้นพระพุทธรูปโบราณต่างๆแล้วก็มี พระบรมธาตุนะครับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงไว้ด้วยนะครับซึ่งเขาไม่ให้ถ่ายรูปนะครับเราไม่สามารถที่จะเอารูปมาให้ ดูได้นะครับผมเคยเข้าไปดูแล้วเนี่ย ก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจมากนะครับว่าโอ้เครื่องสูงเหล่านี้อยู่ในพระกรุ วัดราชบูรณะนั่นเองนะครับเนาะก็คือ พิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยานะครับถ้าใครมีลูกมีหลานก็แนะนำให้ไปชมได้เลยนะครับ ซึ่งก็ เจ้าสามพระยานี่เองนะครับก็คือเป็นผู้ที่สร้าง วัดราชบูรณะนะครับซึ่งแตกกรุ ครั้งนี้นะครับเนาะ สาเหตุที่สร้างวัดราชบูรณะก็เนื่องจากว่า เจ้าสามพระยาเนี่ย ท่านก็เป็นพระมหากษัตริย์นะครับเนาะ องค์ที่ ถัดมานะครับ เนื่องจากว่าสร้างวัดราชบูรณะเนี่ยเพื่อเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับถวายให้แก่ สมเด็จพี่ของพระองค์นั่นเอง2องค์นะครับก็คือ เจ้าอ้ายพระยาแล้วก็เจ้ายี่พระยานะครับ ซึ่งทั้งสองพระองค์เนี่ย ก็ มีการรบพุ่งกันนะครับก็มีการแย่งชิงบัลลังก์กันนะครับ หลังจากที่ พระบิดาของ ทั้งเจ้าอ้ายพญาเจ้ายี่พญาแล้วก็เจ้าสามพญาเนี่ยสามพี่น้องเนี่ยครับพระบิดาของพระองค์เนี่ยก็คือ สมเด็จพระอินทราชานะครับเนาะ เสด็จสวรรคตนะครับก็เลยมีการแข่งแย่งราชสมบัติกันระหว่างเจ้าอ้ายพญาแล้วก็เจ้ายี่พญานะครับ อ้ายก็คือ1นั่นเองนะครับอ้ายก็คือ1ยี่ก็คือ2นะครับเนาะ องค์ที่1กับองค์ที่2สู้กันนะครับ ก็ขับช้างเข้า ชนกันนะครับก็สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็ เสด็จสวรรคตทั้งสองพระองค์นะครับก็เลยไม่มีใครได้ ของราชนะครับเพราะฉะนั้น ราชสมบัติก็เลยตกมาเป็นของเจ้าสามพระยาซึ่ง ผู้เป็นผู้ที่เป็นน้องนะครับเนาะ นี้เจ้าสามพระยาก็เลยสร้างวัดราชบูรณะขึ้นนะครับเพื่อเป็น ที่ระลึกถึง พี่ชายทั้งสององค์นะครับเนาะแล้วก็มีการสร้างพระ แบบนี้นะครับเนาะเอาไว้ในพระปรางนะครับ แล้วก็พระพุทธรูปอีกมากมายนะครับมีพระบรม สารีริกธาตุด้วยนะครับข้างในนะครับ สุดท้ายก็เลย มีการแตกกุออกมาในปี 2500 นั่นเองนะครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยพระกรุนี้เนี่ยสร้างมาเนี่ย ถ้านับอายุแล้วเนี่ยก็600ปีนะครับ600ปีเลยทีเดียวนะครับ ก็ลองดูว่าเราลองได้จับพระกรุที่มีอายุ600ปีอยู่ในมือเนี่ยก็ จะมีความ เขาเรียกอะไร มีความ ยินดีขนาดไหนนะครับเนาะมีความ ภาคภูมิใจขนาดไหนนะครับเนาะ600ปีนะครับอยู่ในมือ ที่ว่า600ปีก็เนื่องจากว่า พระเจ้า เจ้าสามพระยาหรือว่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2นะครับเนาะ พระองค์ชื่อพระนามเต็มก็คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่2นะครับคือเจ้าสามพระยา นะครับทรงครองราชย์ ในประมาณปี 1967 นะครับถึง 1991 นะครับ ก็ลองดูเอาปีนี้นะครับปี 2567 นะครับลบด้วย 1967 นะครับก็ได้เลข 600 พอดีนะครับเนาะ ก็พระกรุองค์นี้ก็มีอายุประมาณ 600 ปีนะครับเข้าใจว่า พอขึ้นครองราชย์ปุ๊บเนี่ยก็คิดว่าน่าจะ ทรง สร้างวัดราชบูรณะนะครับเดาว่าประมาณนั้นนะครับเนาะ ก็พระบรมราชาธิราชที่2หรือว่าเจ้าสามพระยาเนี่ยก็เป็น พระมหากษัตริย์ที่ ทรงมี พระบรมเดชานุภาพค่อนข้างมากนะครับใน บรรดาพระมหากษัตริย์ไทยองค์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสามารถที่จะ กำราบทาง เขมรได้กัมพูชาได้นะครับนะแล้วก็ กำราบทางล้านนาได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะ ลูกชายของพระองค์นะครับซึ่งก็คือ ผู้ที่ได้ครองราชย์ต่อมาจาก เจ้าสามพระยาก็คือ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับเนาะ ว่า ง่ายๆก็คือเจ้าสามพระยาหรือว่าพระบรมราชาธิราชที่2เป็นพ่อของ พระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนะครับ ก็ที่พิษณุโลกเนี่ยก็จะมี ค่ายทหารอยู่ค่ายหนึ่งนะครับก็คือค่าย สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถนั่นเองนะครับซึ่ง พระองค์นี้นะก็เป็นกษัตริย์นักรบผู้ยิ่งใหญ่องค์หนึ่งนะครับของไทยเลยทีเดียวนะครับเนาะ โอเคก็ พูดถึงเรื่องพระกรุแต่ว่าก็อาจจะมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ ประวัติของพระมหากษัตริย์ไทย มาให้ท่านฟังด้วยนะครับเนาะเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ลอง ขยับเข้ามาใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับให้ดูลักษณะของ พระนะครับเนาะ ไฟส่องให้อีกนิดนึงนะครับ ก็จะเห็นลักษณะ ค่อนข้างคมชัดนะครับมีเม็ดไข่ปลานะครับตามฐานพระนะครับเนาะ ดูจีวรนะครับ จีวรของสังคติของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะครับก็ยัง ชัดเจนอยู่นะครับเนาะอนุญาตเปิด ส่องให้ดูนะครับ ก็พระกรุวัดราชบูรณะนะครับนอกจากที่ มีผู้ที่ลักลอบขุดไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเขาก็ได้กรมศิลปากรนะครับก็ได้ไปสำรวจ ขุดค้นใหม่นะครับจนเจออุโมงค์ที่เป็น เขาเรียกว่าที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นชั้นๆนะครับค่อนข้างสลับซับซ้อนมากนะครับ กว่าจะเข้าถึงองค์ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ทีนี้ บรรดา รอบๆนั้นนะครับก็มีพระต่างๆมากมายพระเครื่องต่างๆมากมายนะครับก็ได้นำมาขึ้นทะเบียนนะครับ ส่วนที่เหลือจากขึ้นทะเบียนเนื่องจากว่ามีปริมาณมากมายมหาศาลเนี่ยก็เลยออกมานำให้ประชาชนบูชานะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของการที่ พระกรุเหล่านี้เนี่ยออกมาถึงมือของบรรดานักสะสมต่างๆนะครับก็คือ ยกตัวอย่างเช่นองค์นี้นั่นเองนะครับก็อาจจะมาจากการที่กรมศิลปากรเอาออกให้บูชานั่นเองนะครับเนาะ ก็นั่นหมายความว่า ไม่ได้หมายความว่าเราเนี่ยไป รับซื้อมาจากผู้ร้ายอะไรประมาณนั้นนะครับเนาะ <laughs> คืออันนี้เป็น สิ่งที่เหลือจากการขึ้นบัญชีนะครับเนาะแล้วก็กรมศิลปากรก็ได้เอามา ให้ประชาชนผู้ศรัทธาเนี่ยบูชานะครับเพื่อหารายได้ เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ วัดวาอารามต่างๆนะครับ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองนะครับเนาะ ครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเนื้อ พระนะครับเนาะนี่เป็นพระโมคคัลลานะนะครับ สังคติชัดเจนมากนะครับเนาะ ก็จะออกเป็นไข่ๆนะครับไข่ของพระกรุนะครับ ลักษณะเป็นไข่ๆตามธรรมชาติของ พระกรุนะครับ เป็นพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะครับเนาะ ชัดเจนมากนะครับ พระสารีบุตรนะครับ อัครสาวกเบื้องขวา ครับ ข้างชัดเจน ใบโพก็ชัดเจนอยู่นะครับ ความแตกบิ่นอะไรก็ไม่ค่อยเห็นนะครับยกเว้นอาจจะมีเล็กน้อยๆตรงนี้ก็คงจะเป็นไปตาม อายุนะครับอายุไขของพระนะครับเนาะ ตรงนี้ก็มีรอยแตกรอยระเบิดบ้างนะครับเป็นไปตาม ธรรมชาติของ พระกรุนะครับ ระเบิดเห็นเนื้อในแบบนี้นะครับเนาะ ก็มีเป็นไขๆเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านหลัง นี่ก็จะมีรอยแตกรอยระเบิดนะครับ ก็ต้องจับด้วยความระมัดระวังนะครับ พระกรุครับอายุนานมากเลยนะครับ600 ปีนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับคงจะได้เวลาประมาณนี้นะครับเอาเรื่องราวของพระกรุมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันหลังถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเอาองค์อื่นๆมาให้ทุกท่านได้ชมด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม จนจบคลิปนะครับนะแล้วก็ท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาตลอดก็ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับมิตรภาพที่มอบให้กันมายาวนานนะครับเนาะทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้กับทุกท่านนะครับนอกจาก ขออาราธนาบุญบารมีนะครับของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ อัครสาวกทั้งสองพระองค์ก็คือพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนะครับเนาะ ขอบรรดา บารมีของทั้ง3ท่าน3พระองค์นะครับ ปกปักรักษาอภิบาลคุ้มครอง ทุกๆท่านนะครับแล้วก็ครอบครัวของทุกท่านด้วยนะครับ ให้มีความสุขความเจริญ มั่นคงนะครับ มีเงินมีทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็มีความร่ำรวยเฮงๆทุกท่านทุกคน ด้วยเทอญครับขอบคุณครับสวัสดีครับ